ป่ะเดี๋ยวมา7 Cassiopeia ซิก bot lane ว่ะตัวไถป้อมเลยนะ ล่างโดน first ว่ะ เฮ้ยเวโก้ปะทะเวโก้ตรงนี้ เฮ้ยแต่มันเวล4ว่ะผมยังไม่4เลย ระวังซินด้านะเอาได้เอาได้ เอาเวโก้ก่อน ขอ มาต่อได้อุ้ยผมกดผิดโอ้โหจะไปกด barrier ทำไมวะเนี่ย แต่มีคอนอะ มือเผลอไปกด F อะเหมือนกัน <laughs> ชิลเลยได้ double buff มา เดี๋ยวค่อยกลับแล้วกันใช้ double buff ให้คุ้มก่อน กลับบ้านออก Lost Chapter แล้วก็ Dark Seal ด้วย เราได้2โปรอะ ฉก มันไม่ยอมให้ฉกอ่ะ มาดิ เฮ้ย โดนแห่ไปหนึ่งทีติดคอนตาย ถ้าตอนโดนแห่แม่งสวยนะเมื่อกี้ เฮ้ยวีโก้ top โหเวล6กับเวล4อย่าให้มันได้ค่าเดี๋ยวมันจะสิง ได้ปะ วิ่ง เออเรียบร้อยวีโก้ไม่ไหว ซินด้าเทเลอีก ไม่น่ารอด มัน teleport อะ top lane สู้ได้อยู่นะดูจากเวลก็รู้ละ
One touch is all it takes.
ชก โอ้โหแม่ง stun โคตรนาน ulti มัน slow เดี๋ยวต้องแวะไปช่วยล่างบ้างแล้วล่ะ ขออีกสักเพจหนึ่งนะเฮ้ยไหน มาเดมาเด กลัวที่ไหนอะมี barrier ยังไม่ได้กดเลย barrier นี่คือเอาไว้ใช้ส่วนโดยเฉพาะเลยนะ ไปล่างจะไหวปะวะเฮ้ยแต่ mana มันหมดอะ
Power requires precision.
เฮ้ยมันหิวมันหิว ต้องเอามิดฟอร์จูนวะ มาเดมาเด เฮ้ยอย่าเดินไปเดินตัวบล็อกโอเค
I
เฮ้ยมีคนมาตะเกียงหน่อยเพื่อนตะเกียง วิ่ง ดึงสวยอุ้ยดึงไปทางไหน เอา โดนชาร์จดาว650ไม่คุ้มเลย ดึงแล้วมันไม่โดนคิวเมื่อกี้ช่วยบนดีกว่า อันติสับเข้าไป ตูมได้นะไหวไหวไหว เซตอันติจะขึ้นแล้ว น่าจะได้นะ จับทุ่มสวยงามโอ้โหทุ่มแล้วตายเลย
Keep your enemies
RKO เอา เจอแห่ก่อนก็ชนะบอกแล้ว โอเค
Watch your step.
เราได้ป้อมบนละเวียก็รีบไปปล่อย สบายแล้วเกมนี้ท็อปไม่พัง เลนล่างเลนเดียวไม่น่าจะไหวอะ อ้าวเอท็อกรอดได้ไง เฮ้ยวีโก้มาอีกแล้ว <laughs> ดูเลือดมาดิ <laughs> โอ้โหเข้ามาหาแบบเลือดนิดเดียว ดูถูก Cassiopeia เกินอะ Cassiopeia มันเป็นตัวเคาน์เตอร์แกงได้โหดหรอไหม มาเอาล่างได้ปะ น่าจะรู้ว่ะผมเดินผ่านวอร์ดมั้งเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้เอาดิ
I may leap, but I'm never.
บวกบวก บวกครับบวกบวก
Many wars begin with a whisper.
สวัสดี MF ครับ ตาย ไปไหน double kill โอ้ยซิกออกไป เฮ้ยมันจะมา stomp กลางแล้ววะ อะ นี่มันล่อซื้อ <laughs> มันอยู่ตรงนี้2ตัว <laughs> เดินอย่างนี้ ล่อซื้อได้ไม่เนียนเลยโอ้ย มาเดมาเด รู้จัก Chinese Cassiopeia เปล่า ไม่ได้ละเปิดตีวิ่งไว
Keep your enemies close.
ถอยจะเข้าทำไม เฮ้ยได้วะ โอ้โห วีโก้ comeback ไปเดี๋ยวจัดการ ให้
I know what everyone wants.
ตายให้หมด ฉก3ทีตาย จีจี
Spineless? No. Flexible.
What the fuck เฮ้ย นี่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  เอาไดนาดิ โอ้โห มันเก็บอันตีไว้ทำไมวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจ เดินมาซัดแหลมเลยไม่เปิดสักที คามิวลอยบ้าน
Watch your step.
เอ้ย โอ้โห อีนี่แตกแล้วนะ
Think what I could offer.
สวย
Violence is so messy.
เดี๋ยว แม่งเนียนบอลลอนวะ ไดนามันโอพีเกินอ่ะ แม่งโซโล่บอลลอนได้ ป่าเรามืดเกิน ซับไม่ค่อยวอร์ดอ่ะ เอาแล้วมันบวกกันละ
I know
บวกไม่เคยรอ
everyone wants.
มาช่วยโชว์แกหน่อยดิ กระโดดใส่แค่นั้นแหละ ไดนาก่อนเลย ไอ้คามิวนี่หว่า เฮ้ย โอเค
Be back soon.
โอเค คืนชีพ โดดใส่มันเลย โอ้ย พิดิก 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 กันบ้านคนนึง
Every problem is an opportunity.
นี่ ไดนา ไดนา โอ้โห อาร์คชานเข้าไปคนเดียวแล้วนะ จบแล้ว ได้ปะวะ เฮ้ย มันแฟด
Like
มีคนหลงวะ เสียนติฟรีแล้วหนึ่ง
Would you like one?
เอา ตายแล้วนะ ล่อมา ล่อมา เอ้ยยังดีที่มีอาร์คชาน ตายไปก็เกิดใหม่ <laughs> ตัวเนี้ยมา โอ้ยสวยจัด ไปบอลลอน เปิดแบบไม่มี vision ว่ะเอาเรื่อง เฮ้ยอย่าเพิ่งตายดิ ulti ไม่ได้ใช้เลยโอ้โห เดินเปิดแล้ว โอ้ยเกือบตาย โอเคเอ็น โชแกตเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย โคตรถึกอะดูดิโชแกตแม่ง เลือดหรือบาร์โค้ดวะเนี่ย <laughs> ไข่จู จีจี
You are reclaimed. Go, live.